นะฮะ อันนี้ครับสูตรเชฟดอยนะครับวันนี้เดี๋ยวเชฟดอยเตรียมเครื่องปรุงแล้วอันนี้คือคือพริก พริกขั่วนะครับพริกทอดกับใบมะกรูดนะครับกระเทียมนี่คั่วแล้วตามละเอียดนะครับ แล้วก็นี่ก็ต้นหอมผักชีนะครับใส่ต้นหอมมาก่อนเลย ใส่เลย เสร็จแล้วก็นะครับ ข้าวคั่วนะครับ ใส่หอมๆนะครับนี่ข้าวคั่วใหม่ๆนะครับ จาก ผู้คุมแมวนะครับซื้อมาจากตลาดนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับใส่พริกนะครับใส่ไปพร้อมแล้วใส่เลย ดูแค่เสียงขูดก็พอนะสุดยอดนะครับนี่ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผงนัวนี่ขาดไม่ได้อูมามิจากไร่มันสำปะหลังของเสียดอยนะครับที่ขูดมาจาก
เสียด้วย
เขาสามธรรมะนะครับที่ว่าเขื่อนแตกไปแล้วนะครับ
เสียด้วยใคร เสียด้วยไม่ใช่ใครหนอนะ
น้ำปลานะครับน้ำปลาใส่เข้าไป โอเคไหมครับ
น้ำปลาไม่ต้องมาก
ไม่ต้องมากนะครับผมแล้วก็มะนาวนะครับพร้อมแล้วบีบเลย เอาเปรี้ยวไหมครับเนี่ย
หมดนั่นแหละ
โอ้โห มันจะดีหรือเปล่าครับเสีย เดี๋ยวเอาเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินนะครับ เอาละ คนเลย
แบตเตอรี่ต่ำ
โอ้นี่เนื้อนี่เราลวกมาแล้วนะครับ ลวกใส่หม้อต้มนี่นัวมากนะครับเราใส่ใบใบนัวไปนะครับใบนัวไป กัญชงนะครับกัญชงนะครับไม่ใช่กัญชานะครับผิดกฎหมายนะครับเนี่ย วันนี้ไม่กลัวครับเรามีผู้คุมนะครับติดคุกก็มีเพื่อนดูแลในคุกนะครับไม่เป็นไรนะครับ <laughs> นะฮะโอเคครับเดี๋ยวชิมกันนะครับผมมันจะเป็นยังไง
ขาดเหลืออะไรไหม
นะ พอแล้วชิม Very good โอเคครับผมขอบคุณมากครับ